คลิปนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงการใช้ Callouts แบบต่อเนื่อง อย่างเช่นการใส่กรอบเพื่อชี้ไปยังจุดหนึ่ง จากนั้นก็เลื่อนไปยังอีกจุดหนึ่ง ในการทำนั้นก็ให้เลื่อน Playhead ไปยังจุดที่ต้องการ จากนั้นก็คลิกไปที่แท็บ Callout แล้วก็ไปที่ Add Callout เลือก Callout ที่ต้องการ จากนั้นก็ปรับในส่วนของ Draw Time กับ Fade Out ในตัวอย่างนี้จะเน้นในส่วนของคำว่า Project จากนั้นก็เลื่อน Callout อย่างต่อเนื่องมาที่ Produce and Share ซึ่งก็ไม่มีอะไรเพียงแต่ว่าทำเป็นกรณีศึกษาเฉยๆ ในการทำนั้นก็ให้ขยาย Callout ให้แสดงเวลาเยอะขึ้น การที่เราจะทำเลื่อนไปยังจุดหนึ่ง ให้เราเลื่อน Playhead ไปยังจุดที่ต้องการ จากนั้นก็คลิกไปที่แท็บ Visual Property คลิก Add Animation จากนั้นก็ลากตัว Callout ไปยังจุดที่ต้องการ หรือเราจะใช้ลูกศรเลื่อนก็ได้โดยการคลิกไปที่ Callout จากนั้นก็เลื่อนลูกศรลง มาปรับในส่วนของ duration ของ keyframe ที่เราเพิ่มเข้ามา แล้วก็ลองเล่นดูหรือเราจะใช้แบบลูกศรก็ได้ เป็น Callout ลูกศร ชี้จากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่ง ไปที่ Callout แล้วก็คลิก Add Callout เลือกลูกศร สมมติว่าชี้รายการแรกคือ New Project เราก็มาขยาย duration หรือระยะเวลาในการแสดงผล แล้วก็เลื่อน Playhead ไปยังตำแหน่งที่ต้องการ ไปที่ Visual Property แล้วก็คลิก Add Animation จากนั้นก็คลิกไปที่ Callout แล้วก็ชี้ไปยังส่วนที่ต้องการแล้วก็ลองเล่นดู นี่ก็เป็นตัวอย่างของการใส่ Callout ซึ่งมันจะทำให้วิดีโอของเรานั้นน่าสนใจน่าติดตามมากขึ้น